นี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากสื่อสารกับคุณ หากเลื่อนผ่านมาและรู้สึกเชื่อมพลังงานฟังคำทำนายค่ะ ดูดวงส่วนตัวสอบถามได้นะคะ ท่านอยากสื่อสารกับคุณว่าท่านอยู่และคุ้มครองคุณอยู่เสมอ ไพ่เลข 65 คือเลขแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยชีวิตสุขสบายมีปัญญาดี บอกเลยว่าตัวของคุณเกิดมาพร้อมบุญเก่าที่ดี และยิ่งสั่งสมบุญใหม่ที่ดีเพิ่มไปจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณดีมาก โอ้โหนะ สุขใจค่ะ คุณเกิดมาเพื่อมีความสุข ดังนั้นอะไรที่มันหนักใจอึดอัดใจหรือว่าบีบคั้นใจแปลว่านั่นไม่ใช่เส้นทางของคุณนะคะ ขอให้ดูที่ใจและความรู้สึกเป็นหลักเลย ประสบการณ์ที่ดี เรื่องราวเลวร้ายที่เข้ามาจะทำให้คุณได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ ดังนั้นบอกเลยว่าขอให้เปิดรับไม่ว่าสิ่งใดเข้ามามันกำลังนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเสมอ ให้ทำความเข้าใจกับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เจอ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นคนมีบุญและคุณนั้นเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อะไรที่มันเกิดขึ้นที่เป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหาหนักใจ เขากำลังเข้ามาบอกว่าสิ่งสิ่งนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าชีวิตคุณนั้นเนี่ยได้ดีกว่านี้อีกนะ ท่านอยากจะบอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวค่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ความดีจะปกป้องคุ้มครองคุณ และพลังงานแห่งความรู้สึกของคุณนั้นเนี่ย29เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าจิตใจของคุณที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จะนำพามาซึ่งเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยจะมีคนคอยปกป้องและคุ้มครองคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกอยู่ในเส้นทางดีงาม และเชื่อเสียงหัวใจตัวเองว่าสิ่งสิ่งไหนที่ใช่มันจะง่ายสบายๆ ท่านอยากจะสื่อสารว่าท่านอยู่ข้างๆ และคอยปกป้องคุณเสมอค่ะ